We can't predict what will happen in your future.
พี่เป็นคนจน ต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาลนงครานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพงให้แต่ง โอ้ยเงินไม่มี ไรนาที่ทำเวรกรรมโอ้ยมาแกล้ง เกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทั้งปี แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที ที่ยากจนเช่นนี้ จะรักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โอ้พี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้าก็รัก ยากนัก โอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน ที่ยากจนเหลือคณา น้องจะรักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โถพี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้าก็รัก ยากนัก โอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จนนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน ยากจนเหลือขนา น้องจะรักพี่ได้ไหมเอ่ย
วันเวลาร่วงรับมิกลับหลัง ยืนเดินนั่งเกิดดับเสื่อมสลาย ชีวิตคนลดน้อย ถอยตามวัย มีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัย บุญเป็นเงาเฝ้าพิทักษ์ ให้ตามติดสุขสดใส แม้นชีพรับดับร่วงไป บุญส่งให้สู่สุขาวดี ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์ผลผลและความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจ ความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่พ่อแม่พี่น้อง ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตใจเป็นกุศล ผู้มาแสวงหาคุณงามความดีด้วยการฟังธรรมรายการเสียงธรรมจากแดนไกล อาตมาภาพ พระมหาสกลฐานวุฒโธจะได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นาเพื่อนำมาเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิดใจให้ท่านทั้งหลาย ได้นำไปประพฤติปฏิบัติกัน นะดังพุทธภาษิตว่าธัมมัญจเร สุจริตตันติบุคคลควรประพฤติธรรมให้สุจริต หากมีคำถามว่าแล้วธรรมะคืออะไร นะธรรมะถ้าแปลตามตรงตัวก็คือสภาพที่ยังสัตว์ ไม่ให้ตกขึ้นไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว <coughs> พูดง่ายๆก็คือธรรมะคือหน้าที่ ที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติกัน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะตรงกับสำนวนไทยที่ว่า ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขน แพนให้สุดปีก ธรรมะคือหน้าที่ทำหน้าที่ของเราให้สุจริต ก็คือให้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ นะอย่าให้บกพร่อง อย่าละทิ้งหน้าที่ และก็อย่าบกพร่องต่อหน้าที่ แบบนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เรียกว่าทำดีได้ดีแน่นอนนะทำชั่วได้ชั่ว ทำดีก็ต้องถูกดี นะถูก นะถูกความดีที่เราทำนะ อย่าไปตัดพ้อต่อว่ากับโชคชะตาว่าพรสวรรค์ไม่มี วาสนาไม่ช่วยนะแต่ว่ามีพรสวรรค์แล้ว ก็ต้องอ่านตนออกบอกตนได้ใช้ตนเป็นนะเห็น ตนเองชัดเจนนะ ดังมีเรื่องของอดีตนักร้อง นะสายันสัญญานะก็เข้าประกวดร้องเพลงอยู่หลายวงดนตรี อยู่วงผ่องศรีวรนุชก็ไม่ได้ออกหน้าวง นะจนมา ร้องเพลง ทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันนะร้องเพลงรักเธอเท่าฟ้า นะโคชลธิธานทอง นะ นะผู้ประพันธ์เพลงของสอนคีรีศรีประจวบมาได้ยินเข้าก็โอ้โห เสียงคนนี้มันช่างดีจริงๆ ก็ขอพบสักหน่อยนะพูดปะพบปะพูดคุยกัน อยากเป็นนักร้องหรือเปล่า นะก็เลยแต่งเพลงลูกสาวผู้การ แหม่มปาราให้นะจนปัจจุบันสายันสัญญานั้น ดังร้นฟ้านะเป็นนักร้องเสียงอมตะ นะที่หาใครเหมือนเปรียบเปยไม่ได้ นะปัจจุบันนี้เพลงนี่ฟังไม่ได้เลยโยม <laughs> งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> โอ้เพลง แตงโมอะไรก็ไม่รู้บักแตงโมบักส้มโออะไรก็ไม่รู้ <coughs> เพลงสองแง่สองงามวู้ มันไม่เหมือนสมัยก่อนหรือว่าตัวผู้พูดนี่แก่ไปแล้วก็ไม่รู้ ทำดีให้ถึงดีนะ การทำดีให้ถึงดีนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก บางคนก็อาจจะ ท้อถอยในระหว่างทำดี ว่าทำไปแล้วเจ้านายไม่เห็นหัว นะคนรอบข้างไม่เห็นท่า เจ้านายไม่เห็นหัวคนข้างหลังก็พยายามที่จะเรื่อยขา จะทิ่มแทง ดังนั้นนี่ญาติโยมทั้งหลายความดีที่เราทำไปมันไม่เสียหายนะคนไม่เห็นเจ้านายไม่เห็นแต่เทพพยดาเห็นนั่นผีสางเทวดาเห็น ยิ่งกว่าส่วนมากนะบางคนทำดีเมื่อไม่ได้ดีแล้ว ก็มักจะหยุดทำดี นะมักจะหยุดทำความดีแล้วก็เป็นอย่างไร นะไปไม่ถึงความดีเพราะว่าเสียเวลา ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่กันให้กันแหน กับคนที่พยายามพูดจาบั่นทอนจิตใจของท่านให้ เสียหายไปนะในยามปัจจุบันนี้ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> บ้านเมืองกำลังอยู่ในยามคับขันก็ต้องการคนกล้าหาญ ในยามที่ต้องการปรึกษาราชการก็ต้องการคนไม่ตื่นตระหนก ในยามมีข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ก็ต้องการคนที่รัก ในยามมีเรื่องราวก็ต้องการบัณฑิตนะญาติโยมทั้งหลายบัดนี้บ้านเมืองของเรากำลัง วุ่นวายนะคับขันด้วยวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะช่วงที่ผ่านมาในอดีตในประวัติศาสตร์ ก็จะระบาดไม่เกินสามเดือนบ้างห้าเดือนบ้าง นี่รากยาวมาจนสองปีแล้ว แทนที่รัฐบาลจะมุ่งหน้า แก้ปัญหาให้ทุกคนนั้นได้รับวัคซีนเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องตาย จากโรคนี้ไปรัฐบาลกลับมุ่งไปพัฒนาส่วนอื่นๆ ไม่เข้าท่าเข้าทาง นายาม มีเรื่องราวก็ต้องการบัณฑิต อยากจะยกเรื่องราวของพระอริยสาวิกา นะในอดีตนั้นนะ คนหนึ่งในยามที่ยังสาว นะก็ ไม่เคยประสบพบเห็นความเศร้าโศกเสียใจ เผอิญว่านาง มีโรค นะมีโรค โรคของนางนั้นได้เสียชีวิตไป นางก็เกิดความเศร้าโศก อะไรในบุตรของตนที่เสียชีวิต ก็ได้แต่อุ้มโรคของตนนั้นร้องไห้ ไปในที่ต่างๆบอกว่ามียาชนิดไหนบ้างหนอ ที่จะสามารถรักษาโรคของเราให้ฟื้นกลับคืนได้ นะนางก็อุ้มโรคไปในที่ต่างๆ ร้องไห้คร่ำครวญบอกว่ามียาชนิดไหนบ้าง มีใครบ้างที่ช่วยให้ลูกของเรานั้น ฟื้นได้ ร้องไห้คร่ำครวญจนไปพบกับบัณฑิตคนหนึ่ง ได้ชี้ทางออกบอกทางสวรรค์บอกสิ่งที่ถูกต้องให้กับนางว่า เราไม่รู้ยารักษาโรคคนตายที่ฟื้นกลับคืนมาได้ แต่ว่ามีบุรุษผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่งนามว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้ว่ายาชนิดไหนที่ กินแล้ว พ้นจากความตายได้ขอเธอจงเดินทางไปใน พระวิหารชื่อว่าเชตวันพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นั่น นานางคนนี้ก็ได้ <coughs> อุ้มโรคน้อยของตนไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรู้ด้วยญาณขอบข่ายว่า หญิงสาวคนนี้เป็นเวไนยสัตว์คนที่จะตรัสรู้ธรรม ตามที่พระพุทธองค์จึงบอกว่า หากว่าแม่นาง นาไปได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตาย มาได้ เราก็จะสามารถบุตรรักษาบุตรของเธอ ให้ฟื้นจากความตายได้ นางได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ นาอุ้มลูกน้อยของตน ไปถามบ้านแต่ละบ้านว่าขอเมล็ดพันธุ์ผักกาด บ้านคุณมีคนตายหรือเปล่า ทุกทุกบ้านก็ตอบว่า ทุกบ้านเราก็มีคนตายบ้านเราก็เคยมีคนตายมาแล้วมีพ่อมีแม่ตาย มีลูกมีหลานตายนางได้ฟังดังนั้นก็เศร้าโศกเสียใจ ได้ตระหนักความจริงขึ้นว่าชื่อว่าความตายทุกคนจะต้องประสบพบเจอไม่มีใครหลีกเร้นหลีกหนีไปได้นั่น นางได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็ทอดอะไร นำบุตรของตนไปสถานที่ฌาปนกิจศพ นาไปขอบวชกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชได้ไม่นานญาติโยมทั้งหลายก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอริยสาวิกาในพระพุทธศาสนา นามว่ากีสาโคตมีเถระนั่น ผู้ทรงพระธรรมวินัย ฝ่ายภิกษุณีญาติโยมทั้งหลายในยามมีปัญหา เราต้องการบัณฑิตให้คำปรึกษา ในยามปรึกษาราชการก็ต้องการคนที่ไม่ตื่นตระหนกนะในยามมีข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ก็ต้องการคนที่รักเช่นพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ให้มาร่วมกันกินอาหารต่างๆวันนี้รายการเสียงธรรมจากแดนไกล นาได้เอาธรรมะหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาแสดงให้ท่านทั้งหลาย นาสิ่งละอันพันร้อสิ่งละอันพันละน้อย จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็อยู่ที่ท่านทั้งหลายจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติกันรู้ธรรมะมากมายแต่ว่าไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไรสู้กับรู้ธรรมะเพียงเล็กน้อยแต่มันนำไปประพฤติปฏิบัติธรรมใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำธรรมใดก็มีค่าหากมันประพฤติปฏิบัติเจ้าจมทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขความสวัสดีอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครขอให้ท่านทั้งหลายมีมันนี่ใช้ ตลอดปีหลีกหนีพ้นจากช่วงโควิด สิบเก้า ทุกคน ทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร